ซงจุงกิโผล่สนามบิน คาดร่วมงาน Golden Disc Award เช้าวันที่ 5 มกราคม 2566 นักแสดงชื่อดังซงจุงกิได้ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอน เตรียมเดินทางมายังประเทศไทย แม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ แต่คาดว่าซงจุงกิจะร่วมงาน Golden Disc Award 2023 อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัลทางดนตรี K-POP สุดยิ่งใหญ่ Golden Disc Award ครั้งที่ 37 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยในวันที่ 7 มกราคม 2566 ณ ราชมังคลากีฬาสถาน โดยเหล่าศิลปินนักร้องชื่อดังมากมายต่างมาร่วมงานในครั้งนี้ สร้างความตื่นเต้นให้กับบรรดาแฟนคลับไม่น้อยค่ะ ใครที่ไปงานนี้ก็ถือว่าโชคดีสุดๆ ที่ได้เห็นการรวมตัวของศิลปินนักแสดงเบอร์ต้นๆของเกาหลีใต้ค่ะสำหรับซงจุงกิมีผลงานที่เพิ่งจบไปอย่างเรื่อง Reborn Rich นับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ซีรีส์เกาหลีที่มียอดเรตติ้งสูงสุดในปี 2022 เลยก็ว่าได้ และซีรีส์เรื่องนี้ยังได้รับเสียงตอบรับอย่างถล่มทลายอีกด้วยค่ะ